พบกับสาววีรัมย์อีกแล้วนะจ๊ะ พบกับสาววีรัมย์อีกแล้วจ้ะทุกคนเนาะ ก็วันนี้มา hang out นะคะ กับพี่ๆนะคะ สนุกสนานเนอะพี่น้องจ๋า
งานเลยนะเรา อันนั้นไม่ทำ
พี่อาจสวัสดีค่ะพี่อาจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะอัชรานะคะ
อัชรานะคะ
วันนี้มันศุกร์นะคะศุกร์ Happy Friday นะคะเนี่ยนะมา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 น้องน้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหันหาพี่อาจเอ้ยพี่นาวก่อน
เอาอันน่ะสองคนพอ
เอาพี่นาวพี่นาวก็แบบว่าเออ ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลค่ะพี่นาว
ฮัลโหลค่ะ
ชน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 
เชิญ
ชนชนนะคะ เอามัน
อัชราแปลว่า
เอานี่ไง
อืม เดี๋ยวเขาก็
ผู้จัดการ
ผู้จัดการให้ผู้จัดการ อันนี้สปอนเซอร์ส่วนตัวนะคะ
เรียบร้อยแล้วหมด
นี่ค่ะสปอนเซอร์ส่วนตัวนะคะ
สปอนเซอร์ทุกครั้งที่มา
อืม สปอนเซอร์นะคะ
อุ้ยดีจังเลย
เมื่อไหร่
เออ
เมื่อไหร่เพื่อนจะหาสปอนเซอร์
Jag kladdar på det glaset. Massa
เดี๋ยวหนูหาให้สปอนเซอร์เอาแถวแถวนี้แหละ
Nej, kolla hur det ser ut.
รอเนี่ยเมื่อไหร่เพื่อนจะหาสามีรวยๆ
ดูปากดูปากดูปากอัชรานะคะดูปากอัชราค่ะ
อุ๊ย ค่ะ สปอนเซอร์
ปากนะคะปาก
อันนี้โสดนะคะ
เป็นโสดในซีสีกับไทย
งึดนะคะ สวัสดีค่ะ วันต่างแดน สวัสดีค่ะ
กับไปก็ได้
เป็นโสดในซีสีกับไทย
Hur gammal tror jag är?
เป็น สาวดุนไม้
Gissa hur gammal jag är.
ออตโนน
Hur mycket?
ออตโนน
Bästa säger.
I min ålder, runt 30. Du är runt, jag är 28.
I april fyller jag 34.
สวัสดีค่ะ สาววันนะคะ สาววันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะมาให้ดูผู้ชายนะคะ ฮัลโหล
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 ผู้ชายค่ะผู้ชายในฝัน
Säg kanon.
Where from? Where?
ผู้ชายในฝัน
Where is that?
From Thailand.
From Thailand. Hur säger man?
สวัสดีครับ
Many.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Many hello from Sweden to Thailand.
สบายดีไหมคะเจ
What?
สบายดีไหม
ครับ
What is this? สบายดีไหม What is? What is?
How are you? How are you?
Hur mår du?
อ๋อ
How you say?
Hur mår du สบายดีไหม
สบายดีไหม
อ๋อ
Yeah.
เดี๋ยว hon är from UK.
Yeah, from UK.
อ๋อ
Tell him to come to Sweden.
บ้าไปแล้ว
อ๋อ
Sweden is good. Il mondo, il mondo. <laughs>
อันผู้ชายของเขานะคะ ไม่ใช่ผู้ชายของเรานะคะ หล่อๆทั้งหลายนะคะ
พายุวัน
K1.
ให้หวานโอเค
พายุวัน
Jag tänker på den här, när man kommer in, alltså man ser, jag tänker på, man ser så, alltså.
ไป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 
Nej, jag ska inte. Nej, det ska inte vara så.
โทษนะคะ
Vi vill se er, vi vill se er.
คุณน่ะเมียน้อยนี่เห็นผู้ชายบ่ได้เลย เนาะ
Vi brukar dimma ner de här lite, men de är sönder.
ต้อง มาแบบ มาก่อนเลยนะเมียน้อยจ๋าเนาะบ่ได้บ่ได้เลย
Vad är dimma ner? Ja, men kolla.
มา Fiska.
Kolla.
มาจ้านะ คะ
Vad är mat?
Mycket.
Faktiskt. Alltså jag älskar stark, jag älskar mycket havsmat.
สวัสดี ค่ะ
Vet du vad? Godaste musslor jag ätit i hela mitt liv, det är Bangkok.
ตั้งให้มันในนี่ก่อน
Med en stor kall öl.
Ja.
Och en stor kall öl, alltså musslor.
Eller varför eller?
บอกถึงเมืองไทยค่ะ เจ้าสนใจ
Jag vet inte vad de var så goda.
เมืองไทยเด้อพี่น้อง
Jag älskar
Men du, jag vet vad. Den godaste musslor du har ätit någon gång, det var i Italien.
แซวอะไรเขา
Italien? Nej, jag kommer vara Thailand.
Ja, jag lovar dig. I Italien. Jag var åt, alltså jag har rest
อันแซวค่ะเจ้าแซวว่าเพิ่นสนใจเมืองไทยก็เลยบอกถึง
Italien, alltså Europa.
เมือง ไทย
Jag har själv varit i Italien. Jag har varit i Italien.
อืม
เอา ไปแซวอะไร
Italien och alltså jag lovar dig, just den ön bara.
นั่น
Vi var i Gardasjö.
มีเมีย
Du, det var
คนเดียวจังสิแหมมีเมียคน
gott. Alltså jag bara,
คนเดียว
เดียว ฉันมีเมียหนึ่งคนมาสั่น
man har
ก็
ใช่อยากมีเมียคนเดียว
Ja, och sån här bröd och sån här värme.
Exakt.
Alltså 35 grader värme. Och sen på ser man olivträd, oliver och sen vattnet. Ja, det var, och så ser man den här Gardasjön, den här.
Vart i Italien var du?
Vi var i Gardasjö, i sjön.
Jaha, det var någon ö, va, eller?
Gardasjön.
Okej.
Inga pengar för fan.
Jag också, jag har varit i Venedig har jag varit, jag har varit i Rimini, jag har varit i
Ja, men har du varit på
Milano. Ja, jag har också varit. Men faktiskt, godaste musslorna det var i Thailand, i Bangkok. Där var det var någon stor klass inte tegel, vet du det? Inte porslin.
Kan jag ha Jägermeister?
Vad heter det här?
Ja.
Det här som där
Ett, två,
ไม่
var
tre, fyra.
พี่ไม่
Ja, jag har
ดื่มไม่ได้พี่ตาย
urna.
เอาแค่สาม
Sån där var det med musslor.
พี่ดื่มแจ็คไม่ได้เหรอพี่ดื่มอะไรได้
แยกเกมไมสเตอร์มันดื่มไม่ได้มันแรงไป
พี่ดื่มอย่างนี้ได้อะ
Oj, i Bangkok, jag minns inte, men det var så här
อย่างเงี้ย ได้
Jägermeister ett,
jättefin hotell.
två, tre och sen ta en till sådär.
Jag var i...
Ja.
ตาย
Paragon.
เออ
Nej, nej.
แต่ก่อนน่ะแฟนพี่แกดื่มแบบยกขวดเลยนะแยกเกมไมสเตอร์
อืม
Vad heter den?
แล้วคือตอนหลังคือต้องตกลง ไงเพราะ
Det var en annan vi var i.
ว่ามันเหมือนกับเรา ติด เหล้าเข้าใจว่า
Det var en annan vi var i.
อืมอืม
ดื่มเนี้ย
Nej.
แกก็โอเคนะ
อืม
Så massa hissar i morgonen, vad heter det?
คือตอนหลังแกไม่ดื่ม เลยไอ้แกดื่มแต่เบียร์
อ๋อเออเออมันก็ดีเนาะเพราะว่าแบบเออมันเราจะได้ control ตัวเอง
คือว่ามันต้องมีขอบเขตไง
ใช่เออเออเออ
แต่ว่าถ้ามาอย่างเงี้ยโอเคถ้าดื่มเป็นช็อตอะโอเคพี่ไม่ว่า
Fake. Full, det var fullt där.
อืมอืม
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านอะ
Ja.
ไม่เอา
อืม
Mycket, jag vet, det var elektricitet, det fanns allt, allt, allt.
Nej, men nej, då är inte det. Nej, då är det parken du ประตูน้ำ
เนี่ย
Jag vet inte.
หลอยไปทั่วเลยเนี่ย
อืม
Det var fullt, alltså våningar.
ใครก็ได้อะ
Massa våningar. Det var alltså,
พากูออก
ไม่แต่ก็น่ารักไง
ficklampor, kameror, det fanns allt.
พากูออกเที่ยวกูไปได้หมด
Allt. Det var nästan bara kläder.
เนี่ย เอาต่อหน้าเนี่ยนะไม่ต้องนินทาลับหลังหรอก
วันนั้นไปร้องคาราโอเกะบ้านหนู
นั่นแหละที่ติดโควิดกลับมา
เอาโคไม่ <laughs> เอาโควิดไปบ้านหนู
Det är svårt.
ว่าแกอยู่
Thailand är jättesvårt för mig att åka. De är så långt bort.
แกบอกว่า พี่ไปร้าน คาราเกะบ้านไอ้ตาล
Man har barn. Det är jättejobbigt.
ก็เลยบอกว่า
Jag har två.
ไม่ไอ้ที่ติดโควิดกลับมาไม่ใช่ไปบ้านไอ้ตาลมาเหรอไปไม่อ่ะ
Jag har
เออ
มันหลายคนไงเข้าใจป่ะ
ไม่แต่ว่าพวกหนูอะตรวจโควิดเรียบร้อยหนูเนี่ยตรวจโควิดทุกครั้ง
แต่หลัง จากแกกลับมาบ้านเราอ่ะ
De blir rastlösa, börjar tonåren.
คือแกติด
อืมคือหนูกับเพื่อนคือหนูคือ แฟนหนูอะ
Det är synd om dem.
เขาผ่าตัดหัวใจ
Det är så synd, det är
แล้วหนูอะจะมีไอ้ตัวตรวจตลอด เพื่อนหนูเข้ามาก็จะมีตัวตรวจตลอดอืม จน
น่ากลัว ว่ะเห็นเรื่องแต่ละเรื่อง
Det är sant.
จน
Klar med den?
Men jag har flickor, mina prinsessor.
Jag byter. Är du klar med den?
<laughs>
แต่ทีนี้ก็
Fuck,
เพื่อน
du har rätt.
เพื่อนไปไม่เพื่อน เพื่อนหนูกลับไปแหละ
Du blir det.
เขาก็ไม่เป็นไรนะเขาก็ไม่เป็นไร จนพี่อาจโทรมาหาหนู
Tack så mycket.
หนูก็เลย
Ha det så bra.
เอ้ยกูหนูก็เริ่มบอกอาการ
Tack, tack. Hoppas
เออจากนั้นมาก็เป็น
Förlåt.
นางคุยกับพี่
อืม
นางคุยกับพี่นางบอกนางติดโควิดพี่บอกไม่ใช่ไปติดบ้านไอ้ตาลมาเหรอพี่ไปร้องคาราโอเกะอ่ะ
ไม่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 เพราะว่าหนูมีที่ test หนูมีที่ test ตลอด
อันน่ะ ให้เขา
Vill du betala på en gång?
ยอ
คุณพ่อเดินแห่ซิส
Ge dem, de är självständigare.
จะได้จบ
Jag.
อืม
Nej.
ระบาดอกโซ
Vad sa vi?
ระบาดอก
Nej, nej, det får de.
Rabatt.
Nej, det får de inte.
<laughs> อายุ28
Hur gammal du?
Jag är 28.
28.
ไอตาลเอาอ่อยๆสักหน่อยเดี๋ยวผมจะได้
28. 28. Jag 40. Du 28.
Ja.
Jag är för gammal för dig kanske.
จะ ไปบอกเขาทำไมแล้วกู40ไอตาล
เอ้า
ก็บอกแค่ 25 เอา25เขาก็เชื่อแล้วฝรั่ง
เราก็พูดความจริง อ้าว อ่าโอเค jag 25
Du är 25.
Du
25 är 15 års erfarenhet.
25 25 25
<laughs>
อ่ะสโกนสโกนสโกนให้แฟนพี่มาแล้ว
Precis.
สโกนพี่
นางอะปกติ
Ja, men precis.
นางจะเป็นเจ้ามือ
Skål, skål, hoppas.
สโกนสโกน
ตลอด
ใครเป็นเจ้ามือใครเป็นเจ้ามือเอาตา
หนูหนูหนู
Snällt för någonting.
ฮะ
หนูหนู
เอ๋อทำไมต้องโอ้ยเลี้ยงอยู่แล้วเหรอเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่คนเลี้ยงหนูคืนไม่เป็นไรหรอก
พี่
เรายังเจอกันเยอะ
เออ
เออ
Skål!
แล้วไม่ได้
อย่ามาบักพี่มากนะพี่มีลูกสาม
Skål!
จ้า
ไม่ไม่ไม่หนู
คนนะจ๊ะ พี่เอ็นซัมต้นนะ พี่มีคนนึง
Är botten upp eller?
พี่ไม่แต่งงานนะ
มา
Botten?
บัดแม่
Ja.
กูกินไม่ลงเลยเนี่ย โอ้พี่ไม่แต่งงาน
ผัวบอกว่าดื่มหน่อยได้ไหม
กินไม่ลง
อืม
แล้วผัวอยู่ไหน
Bottle นะ please
อยู่บ้าน
can I have a little water please?
ตาล
อัน
Lite vatten, yes.
ตาลผัวอยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
โอ้ย
Nej.
เขาบอกว่าอะไรว่า
แรง
กูไม่ได้แต่งงานแล้ว
หมายถึงยังไง
กินไม่ลง
then
Jag
what
Man kan inte bita av.
har inte gift.
så
ป้าน
Fan, jag bara provsmak.
กินแล้วมีแฮนแหละ
Vad är det för fel på dina polare?
du jag ser du är
ทูน่าเฮียน
jättesnygg.
Tack så jättemycket.
Jag ska ge du vad
เตอร์เป็นแฟมติโอ
เฮ้ยทำ
om jag
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยำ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 
พี่อับ ดุย
Jag ser du är jättesnygg.
เยี่ยม
Jag ger lite. เวลาซื้อของกับผู้ชายนะคะเพื่อนๆเราจะต้องให้เขาเยอะๆ
เฮ้ยหำหำหำเฮ้ยหำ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 
ทิป
Pinkoden.
หำหำหำ
ปวดสมองด้วยเลยอ่ะ
โอ้สงสารน้องจังเลยทำไมต้องจ่ายเยอะจังเลยตั้ง500 600น่ะบ้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยบ้าไปแล้วเธอจะจ่ายทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะฮะจะบ้าไปแล้วเธอจะทำไมต้องซื้ออย่างนี้มันทำไมต้องซื้ออย่างนี้ซื้อธรรมดามันแรงเกินไปมันแรง
เอา
อืม
สวัสดีจ้าบิ๊กโบคนสวยนะจ้าบิ๊กโบคนสวยขอบคุณมากเลย
เออออกคนเมาแล้วนะคะ
ยาแก้ไอนะคะ
อยากแก้ไอตาน้ำดำ
ยาแก้ไอน้ำดำตาเสียดาว
ตราน้ำดำนะคะ
ตานะเอยตาเสียดาวด้วยพี่ตาเสียดาว ยาแก้ไอ
ตราน้ำดำ
ตาเสียดาวเสียดาว
เอา เสียดายไม่ใช่น้ำดำเหรอ
ไม่ใช่
น้ำแต่ตอนพี่เป็นเด็กนะพี่ดื่มแต่น้ำดำนะจ๊ะ แล้วแกแต่น้ำดำอ่ะ
เขาเรียกว่ายาแก้ไอ
อืม
ตาเสียดาว
โอเคค่ะ
นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเจ็บคอหรือว่าเป็นโควิดก็กินนี่ดีมากดีมาก
โอเคตามนั้นค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ กินเลยค่ะแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะเดือดร้อนตัวเอง
ยกดำว่าสันยกดำ สุขเบกโบบอกยกดำอ่ะยกดำยกดำ
อืม
ถ้ายกดำถ้ายกดำกสิบหอนหมดขึ้น
เออ เออ อ่ะคอดีสำหรับคอค่ะร้อนคอคอร้อนค่ะ
มันแพงมันแพงกินหมดขึ้น
แพงเออ
จิบหมดขึ้น
แพงนะคะแพงอันนี้แพงนะคะเนี่ยแพง
เพราะฉะนั้นเราต้องจิบหมดคืน
ของแพง เอาหัวเราะหัวเราะ
ถ้าซื้อบ่อยๆ มันก็จะต้องให้ทิปผู้บ่าวเพราะผู้บ่าวหล่อเนาะ
ทำไมต้องมีท้องด้วยเนี่ยทำไมไม่ต้องมีท้องด้วยเนี่ยฮะท้องแบนไม่มีเหรอเนี่ยซิกแพคเนี่ยซิกแพคเนี่ยอยากดูเนี่ย
ผู้ชายหล่อ
เฮ้ยไอ้น้ำดูไอ้น้ำดูไอ้น้ำ
ซิกแพคเลี้ยงได้ไหมเนี่ยดื่มเนี่ยถ้าดื่มสี่ดื่มเนี่ยซิกแพคตายเลยนะบอกให้
เขารับนะ เฮ้ย
Fan, jag har inte fått i den där än.
พี่ขอซิกแพค อันเดสฮัลโหล
ผู้ชาย
Ingen idé att dricka mer.
ซิกแพคแดกไม่ได้
โอ้อยาก
Fan, töntigt sällskap.
อุ้ย
ผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อก็เลยต้องทิปเยอะ มดกระสั่งไหมสั่งไหมจังไหนใจเองเนาะ
Jag
Den upp.
Nej men det går inte. Har du botten upp?
Jo, det går.
Nej, men gör vi.
แล้ว
Ja, det gör inget.
ไอเนี่ยไอยาน้ำแก้ไอเนี่ยคือ favorite นางเลย นะ
ดู
Det
ด้วย
är inget ovanligt.
ดู กระตังหมดแล้ว
Anders, vet du vad?
กระตังหมดแล้ว
Jag var ute för 2 veckor sedan, jag och Gan, och hon var med.
ไม่รู้ เรื่องไม่รู้เรื่องหรอกตาไม่รู้เรื่อง
Vi kom från Norge. Vi var ute, alltså vi var ute, vi drack hela kvällen, eller hur?
อืม
Alltså vi alla
เนี่ย แต่ดื่มเนี่ย คือนางชอบตั้งแต่สมัยก่อนแต่ว่าพี่ stop
var helt. Efter ett tag, alla dansade.
Men vad
นาง
Va?
roligt, eller hur?
หนูเข้าใจอยู่เพราะว่าหลายๆคนชอบเพราะ ยาแก้ไอไอไม่ได้
Hon åkte hem vid 2.
ไม่ ตาลเขาจะมันแรง
Jag och Gan.
แล้วพี่ไม่อยากให้นางดื่ม
ใช่
Och hon bjöd oss
อืมได้ได้
แล้วพี่ก็บอกว่าเลือกเอาระหว่างพี่กับ
Jag bara,
เออ
och vi
สรุปแล้วมันเลือกนี่
ไม่
<laughs> มันเลือกพี่ใช่ไหม
นี่ เออ
<laughs> อันนี้พูดตลกตลก
ไม่นางก็หยุด
Med svängen.
อืมก็ดีอ่ะเออน่ารักดี
แต่ว่านานๆนานๆเรามาอย่างเงี้ยคือโอเค
อืมใช่ใช่
ถ้าดื่มฟรี
<laughs> มีนานๆก็ดีดื่มฟรีนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs>
ไม่ได้กลัวเลยนะเนี่ยโควิดเนี่ย
คือ หืม
ไม่กลัวกันเลยนะเนี่ยโควิดนะ
มันเป็นมาแล้วอ่ะพี่
กี่รอบ รอบเดียว
มันเป็นรอบเดียวแต่ว่ามันต้องเว้นระยะประมาณ6
Behöver du dem eller?
เดือนอ่ะมันถึงเป็นทีนึง
นะสองรอบนะยังไม่กลัวเลย
อืม นะ
Ficklampan och så tittade han på den här på bordet och jag bara, det är sant, det är sant.
พี่ตาล
Jag bara,
ถ้าอ่อยอีกหน่อยน่าจะได้นะ
ได้ไหม
คือเหลือบตามอง
Vad gör ni?
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ja, det var så.
ได้ไหม
อาจจะได้ลดราคานะ
ได้ไหมชูแฟมชูแฟม
Det är din
ไม่
Ja.
ตาลเพราะว่าผัวพี่ยังไม่ได้จ่าย
นี่อาศัยว่ากะว่าจะกินกับน้องเลยใช่ไหม
Toppen.
อืม
พี่อาจพูดได้
บาร์เทนเดอร์ที่นี่หล่อมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะ
เอาอยากให้ดื่มอะไรก็นักนะ
ให้ดูว่าหล่อขนาดไหนเนาะ
เป็นเอารอรอรอ
เดี๋ยวให้ดูขนาด ดูหล่อขนาดไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนั้นผัวเขาอย่าไปดูมากพี่น้อง
ผัวเขาผัวเขาอย่าไปดูผัวเขา
ผัวเขาคือผัวเขา
เซอร์
อย่าไปดูสปอนเซอร์
เออ
อันนี้สปอนเซอร์
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆว่า
สปอนเซอร์เวลาไปเวสโรส
บาร์เทนเดอร์
Ja, redan druckit upp.
จะหล่อขนาดไหน นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่ชมพู่ไม่
ไอ้
พี่ชมพู่ไม่ติดต่อเรามาเลยอ่ะ
Kan du säga hej?
Hej!
นี่เห็นไหมบาร์ Vad
Sabadika.
heter du?
Lukas.
สวัสดีครับ
Hur gammal du är?
28.
28 Vi 25 28.
อัน
25, 25.
นี้ baby love ไปแล้วนะ baby love ไปแล้ว
หล่อไหมเพื่อนๆนะเออเนาะ
Baby love, my baby love,
Min son är 23.
23.
I need you, oh, oh, I need you,
Det skulle man inte kunna tro.
Mamma, din mamma.
I need you, baby.
เนาะ
Gammal mamma.
Och så är det gammal mamma.
เออ
Gammal mamma. Det är som mormor ungefär.
ก็ สวย
Baby love.
Eller hur, mormor?
แต่ละคนโอ้โห
Yeah.
บิ๊กโบ
Jag har ingen barn.
Jo,
น้องเขาแค่28แล้วแก่แล้
Ja, det som är ännu värre med allt.
ว ก็บ๊ายบายทุกคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เมืองว่าสาวเมล่ำเฮ็ดอิหยังอีกเด้อพี่น้องบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะ
เป็นโสดเดือน